ตอนนี้ก็คือมีดอกเบี้ยนะครับ 0% นะครับ ดาวน์ 25% ผ่อน 48 เดือนนะครับ พร้อมกับประกันภัยชั้น 1 นะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับ SCA อีกแล้วครับผมมาสด้าอุบล PIJITPHET ครับ ในอากาศนะครับหน้าร้อนแบบนี้นะครับ เราต้องหารถสักคันนะครับ เป็นที่รู้ใจของเรานะครับ ก็ต้องนี่เลยครับ ด้านหลังของ SCA ครับ Mazda นะครับ CX3 นะครับ ตัวด้านหลังตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Base Plus นะครับ Base Plus นะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่นะครับ 809,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ราคาสีตัวนี้นะครับ สีเทา Machine Grey นะครับ มีราคาสีอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับผมครับ เดี๋ยว SCA นะครับจะพาไปดูนะครับเจ้าตัว CX3 นะครับ 2021 ตัวนี้นะครับ จะมีตัวไหนที่เข้ามาเพิ่มนะครับ ด้านหน้านะครับด้านไฟตรงนี้นะครับ จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ LED นะครับ แล้วก็จะมีไฟส่องสว่างตอนกลางวันด้วยนะครับ ด้านล่างจะเป็นตัวไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็มีตัว Piano Black นะครับ ออกมาสวยหรูนะครับ ด้านหน้าของตัวนี้นะครับ จะเป็นกระจังหน้าห้าเหลี่ยมตามแบบฉบับของตัว Mazda นะครับ โลโก้ Mazda ขนาดของล้อตัวนี้นะครับ เป็นล้ออลลอยขอบ 16 นะครับ เป็นสีเงินสวยงาม มาด้านข้างครับผม ด้านข้างตรงที่กระจกนะครับ กระจกข้างตัวนี้จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมีตัวส่งสัญญาณนะครับ ไฟเลี้ยวก่อนเข้ารถนะครับ จะมีปุ่มนะครับเป็น smart keyless นะครับ สามารถแตะปุ่มตัวสีดำนี้ได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปกดรีโมทก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังเลยครับผม CX3 นะครับ ตัว 2021 นะครับ ตัว Base Plus ตัวนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับตัวครีบฉลามนะครับ ด้านบนมีไฟท้ายนะครับแล้วก็จะมีกล้องมองหลังนะครับกล้องมองหลังนะครับ เปิดท้ายขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟส่องสว่างนะครับ ให้ห้องผู้โดยสารนะครับ ช่องเก็บด้านท้ายนะครับ ก็กว้างเลยทีเดียวเลยครับ แล้วก็สามารถปรับแกะตัวถาดท้ายนี้ได้นะครับตัวคั่นสัมภาระนะครับ เราสามารถแกะออกได้นะครับเบาะนะครับยังปรับพับได้นะครับ 40 60 หรือว่าเราจะพับลงเป็น 100% เลยก็ได้นะครับผมง่ายๆครับ โดยกดที่ปุ่มนะครับ จะมีปุ่มกดให้แล้วก็ผลักลงได้เลยนะครับ นี่ครับ สะดวกสบายและใช้งานง่ายนะครับ กว้างขวางด้วยนะครับ เวลาจอดนะครับ เรายังสามารถนอนพักหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ใส่ของหรือว่าบรรจุกระเป๋านะครับ ไปเดินทางอย่างเงี้ยนะครับ ใส่ได้เยอะเลย ในรุ่นนี้นะครับ จะมีตัวยางอะไรนะครับ มาด้วยนะครับแล้วก็เป็นพวกประแจนะครับ แม่แรง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่มือจับนะครับไว้ดึงตัวฝาท้ายนะครับปิด นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูภายในของตัว Base Plus ตัวนี้นะครับว่ามีตัวไหนที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ครับผมภายในตัวของ CX3 นะครับตัว Base Plus ตัวนี้นะครับที่สะดุดตาเลยเข้ามานะครับก็จะเห็นเป็นเบาะสีดำนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับพร้อมกับมีเบาะผ้าผสมนะครับเป็นด้ายสีเทานะครับ โอบกระชับตัวนะครับทำให้ขับขี่และเวลาขับทางไกลนะครับทำให้ขับ นั่งได้สบายแล้วก็ขับได้ไกลมากยิ่งขึ้น แล้วก็ภายในตัวคอนโซลด้านหน้านะครับจะเป็นหนังนะครับปักเย็บด้วยด้ายสีเทาหน้าจอจะเป็นทัชสกรีน7 นิ้ว ตัวนี้ยังสามารถเชื่อมต่อตัว Apple CarPlay ได้นะครับเพียงแค่เสียบสาย USB นะครับตรงที่ USB พวงมาลัยนะครับ หุ้มด้วยหนัง เย็บด้วยด้ายสีเทาเหมือนกันนะครับแล้วก็ยังสามารถนะครับปรับขึ้นลงได้ พวงมาลัยนะครับปรับขึ้นลง ได้ ดึงเข้าออกได้นะครับเป็น4ทิศทาง ตัวช่องแอร์นะครับจะมีทั้งหมดอยู่4ตัวนะครับ เราสามารถปรับความเย็นได้หรือว่าถ้าเป็นในฤดูหนาวนะครับเราก็จะมาตัวฮีตเตอร์นะครับ เป็นลมตัวร้อนออกมานะครับโดยที่เราไม่ต้องไปลดกระจกให้ฝุ่นมันเข้าไปในรถ ครับผม ภายในของตัว พวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยฟังก์ชันนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นระบบ cruise control นะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นปุ่มควบคุมเสียงนะครับหรือว่า รับสายวางสายได้เมื่อเราเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เกียร์นะครับ ตัวนี้ก็ปรับระดับมาให้ทำให้เรานะครับเข้าเกียร์ได้สะดวกสบายแล้วก็ดีไซน์สวยงามนะครับก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ เอาไว้เพิ่มความเร็วได้นะครับ ในตัวของ CX3 นะครับ 2021 นี้นะครับก็จะมีปุ่ม เบรกมือไฟฟ้านะครับเข้ามานะครับแล้วก็จะเป็นปุ่มออโต้โฮ นะครับ มีที่ควบคุมนะครับ ตรงคอนโซลกลางตัวนี้นะครับเป็น Center Commander นะครับไว้ควบคุมหน้าจอขณะที่เราขับขี่นั่นเองนะครับส่วนตัวนี้เป็นพนักพิงแขนนะครับเวลาขับนะครับเปิดขึ้นมานะครับก็จะเจอกับตัวที่วางแก้วนะครับตัวที่วางแก้วให้นะครับเป็นช่องเก็บของสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยว SCA จะพาไปดูข้างหลังนะครับว่านั่งสบายไหมกว้างไหมนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม เข้ามาก็สะดวกสบายครับ ประตูสามารถเปิดได้กว้างนะครับ นั่งก็สบายครับผม ตัวนี้นะครับ CX3 ของเรานะครับ ก็ยังมีตัว พนักพิงแขนนะครับ สามารถ วางแขนได้แล้วก็มีที่วางแก้วให้ 2 จุดเลยนะครับ สะดวกสบายครับผมเราก็ได้ไปดูในตัวรถของตัว CX3 นะครับแบบคร่าวๆมาแล้วเนาะนะครับ ในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะครับ เรายังมีแคมเปญสุดพิเศษนะครับสำหรับตัว CX3 นะครับ ตัว Base Plus ตัวนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นในทุกรุ่นนะครับ ตอนนี้ก็คือมีดอกเบี้ยนะครับ 0%นะครับ ดาวน์ 25%ผ่อน 48 เดือนนะครับ พร้อมกับประกันภัยชั้น 1 นะครับ ตัวนี้เรามีให้เลยครับสำหรับหน้าร้อนตอนนี้นะครับครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ตัวรถนะครับก็สามารถติดต่อ A เข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร 085 015 0055 นะครับ เมมเบอร์นี้นะครับขึ้น ID Line ด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากติดตามเพจนะครับมาสด้าอุบล PIJITPHET นะครับ โปรโมชั่นดีๆหลากหลายนะครับ มีให้เลือกหลายรุ่นเลยนะครับ แล้วก็อากาศร้อนแบบนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ดื่มน้ำเยอะๆนะครับ เป็นห่วงสุขภาพกันด้วยนะครับ เลือกมาสด้าเลือกPIJITPHET สวัสดีครับ